สวัสดีค่ะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ วันนี้อยากจะบอกว่าเมนูนี้เมนูฟินจริงๆค่ะ ตำมะม่วงใส่ปลาร้าปลาสร้อยนะคะ เป็นตัวเลยนะคะ แล้วก็ ผักลวกนะคะ มีข่าอ่อน ชะอมแล้วก็มะเขือเปราะนะคะ เห็นไหมคะที่ขาดไม่ได้ก็คือ ปลาร้าปลาสร้อย ดูนะคะ เป็นตัวเลยนะคะแซ่บที่สุดเลยค่ะ นี่ค่ะ กระปุกละ 50 บาท หรือว่าจะเป็นปลาร้าตัวใหญ่ๆก็มีนะคะ กระปุกละ 50 บาทอีกเหมือนกันนะคะ ครูกุ๊กแบบให้แบบไม่กักเลยนะคะ เต็มๆเลยนะคะ มารีวิวสิคะว่ารสชาติในการตำส้มตำใส่ปลาร้าปลาสร้อย ขอโทษนะคะตำมะม่วงนะคะใส่ปลาร้าปลาสร้อยจะอร่อยแซ่บเวอร์ขนาดไหน มะม่วงก็ขอเยอะเลยข้างบ้านเนี่ยค่ะ โอ้ยอยากจะบอกว่าแซ่บจริงๆข่าอ่อนก็อร่อยด้วย เอาปลาร้ามาฉีกเสีย ฉีกปลาร้า ลวกชะอม ทานกับ ตำมะม่วงก็อร่อยดีนะคะ ลองเอาไปทำดูด้วยค่ะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ แต่อย่าลืมมาซื้อปลาร้าปลาสร้อยที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กด้วยค่ะ ดูค่ะข่าอ่อน แซ่บเวอร์ที่สุดเลย จากช้อนไม่ถนัดนะคะ ใช้มือดีกว่า ยิ่งปลาร้านี่ไหมคะเอาไว้ฉีกค่ะ แซ่บ แซ่บเวอร์ ปลาร้าก็หมักข้ามปีด้วยค่ะ ยิ่งกินยิ่งฟินค่ะยิ่งกินยิ่งแซ่บเชิญนะคะปลาร้าปลาสร้อยทำกับ ตำมะม่วงแซ่บ ลวกข่าอ่อน ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะ กระปุกละ50 บาทค่ะสวัสดีค่ะ